เอาละครับท่านผู้ชมครับเจ้าของสโลแกนจอมพลิกล็อกครับส้มตำนัวเรือเจ้าแม่ธรรมเนียมครับพี่น้องจากบ้านไผ่บึงนครทวัชบุรี พบกับเรือพี่น้องธิดาหลวงคำครับพี่น้องจากท่าสะแบงเสลภูมิครับ ไอ้หนุ่มจากเมืองร้อนเกิน
ท่านหัวหน้า ทองใบ ไชยสิงห์นี่แหละ อันนี้แหละโตเทอร์บ้านท่าสะแบง
ออกมาแล้วท่านผู้ชม
แล้วก็พี่น้องชาวนี้ก็ออกมาเหมือนนาขาติดปีกกับสับหลิงไปเดี่ยวเหินไปหา40บากพายพุ่งทะยานผ่านออกมาสุดสะอาดบุงงานบ้านดินสีดีไม่ดีดูกันก็พี่น้องชาวเรือใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิดว่าใครดีใครได้ใครใหญ่ใครอยู่ใครไปสู้เที่ยวนี้มีโอกาสร่วงไปอยู่ถ้วยขอแน่นอนละจ้า
แล้วพี่น้องในเที่ยวสุดท้ายก่อนที่เราพักไปกินข้าวมาดูเที่ยวที่12สายปีกับธิดาหลวงคำธิดาหลวงคำกับเมียธรรมเนียม8 9ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะบุกใครจะจ้างใส่กันมาแบบเต็มๆใส่กันมาไม่จะไม่มีใครยอมใครหัวกลางทางเสมอโอ้โหต้องขอบคุณคณะกรรมการจุดปล่อยบอกว่าปล่อยได้ดีมากครับโอ้นี่คู่ขี้สูสีใส่กันมาใส่กันมาเปิดไพ่หงายมือว่ายังไงธิดาหอมครับธิดาหอมครับเจ้าแม่ธรรมเนียม
เอาละครับท่านผู้ชมไม่ต้องจับตาดูกันไม่ต้องพูดไม่ต้องคนธิดาหลวงคำเจอกับธรรมเนียมแบบโอ้โหเจ้าจากนี้ตลอดเราธรรมเนียมเบียดดิธรรมเนียมเบียดดิหลวงคำเบียดจี มาโกกินที่หัวตัวจะอยู่กับตันผู้ชม
เอาละครับมาถึงตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่กับพี่น้องชาวเรือหัวต่อหัวท้ายต่อท้ายผายต่อไปโขนต่อโขนกระชากแหลงแสงนี้นั่นก็คือจะไปทำเนียม8 9พี่น้องจากบ้านไผ่บริกรพยายามฉีกตัวนี้ออกมาแล้วส่วนที่ราหงคำพยายามบนบีกี่กันมากี่กันมาจะไปทำเนียมปล่อยผายหงายมือสุดท้ายก็
หัวเข้าเส้นชัย
ลำดับต่อไปก็เป็นการประกาศผลการแข่งขันเรือเที่ยว 12 ของภาคเช้า ระหว่างเจ้าแม่ธรรมเนียม89 กับธิดาหงคำครับคณะกรรมการเส้นชัยครับตัดสินให้ เรือที่อยู่ล่องน้ำสีแดงนั่นก็คือเรือเจ้าแม่ธรรมเนียม89 เป็นฝ่ายชนะครับ